นี้วันที่ 11 มกราคม 2568 สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชม ปีใหม่ย้อนหลัง ก็พามาชมหอมแดงราคาศรีสะเกษนะครับ ว่าราคาส่ง ย้ำนะครับว่าเป็นราคาส่ง เพราะว่ามันจะมีราคาบวกต่อจากนี้ จะบวกมากบวกน้อย แล้วแต่พ่อค้าคนกลางเอาไปนะ วันนี้อุณหภูมิ 18 องศาครับ หนาวมาก ปะ เพื่อไม่รอช้าไปชมราคากันเลย ตัวนี้ราคา 30 บาทครับ ผมเดินเช็คราคามาแล้วนะ ต่ำสุด 26 บาทครับท่านผู้ชม แต่มันไว้ในกระสอบนะ ผมไม่เห็นของว่ามันสวยไม่สวยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน
พี่มองรถให้ด้วยนะพี่ จะไปฝั่งมันก่อนเด้อ เบิ่งพี่กันนะ
30 บาทนี่เต็มลำเลย แล้วเราไปชมราคาคันต่อไปครับ อันนี้คันที่ผมซื้อนะ เขาบอกว่า 31 บาทครับ นี่คือราคา 31 บาทครับ สีมันได้ครับท่านผู้ชม ส่วนจะแห้งมากน้อยขนาดไหน ก็แล้วแต่เราเลือกเนาะ 31 บาทครับ ไปชมคันต่อไปว่ามีราคาไหนกันอีกครับ
ครบแล้วบ่
ตัวนี้ 35 บาทครับ ถือว่าถ้าเป็นรถก็คือตัวท็อปสุดแล้วในวันนี้นะครับ ก็คือใหญ่จัมโบ้เลยนะครับ เขาบอกให้ไลฟ์ไปข้างบนนะครับ แต่เราจะอยู่ข้างๆกันดีกว่านะครับ เพราะเกะกะคนก่อเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งหนึ่งดีกว่าว่ามันจะลูกใหญ่เสมอขนาดไหน สมราคา 35 บาทหรือเปล่า ไปดูกัน อันนี้คือราคา 35 บาทนะครับท่านผู้ชม ผมเอาไป 15 กระสอบ กระสอบละ 30 โล ย้ำนะครับว่าราคา 35 เป็นราคาส่งเท่านั้น มันจะมีการบวกพ่อค้าคนกลางอีก จะบวกมากน้อยขนาดไหน อยู่ที่พ่อค้าคนกลางครับ อาจจะมากกว่านี้สักเล็กน้อยนะครับ ก็นี่คือของที่เราซื้อ เราซื้อแค่สองคันแล้วกลับเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูราคาอื่นๆกันว่ามีราคาไหนกันอีกบ้าง
ก็หลังรถยังไม่เคลียร์เลย
เอ้ย เคลียร์แป๊บเดียว พามาดูการก่อการมัดนะครับ เป็นสีสันของตลาดนี้เลย ใครมาก็ต้องเจอแบบนี้แหละนะครับ พ่อค้าหน้าเก่าๆเดิมๆมัดอยู่ที่นี่นะครับ ค่าก่อค่ามัดมีด้วยนะครับ ไม่ต้องไปแบกให้ปวดหลังนะ เพราะว่าเขาปวดหลังแทนเราแล้ว เสียเงินให้เขา เขาก็แบกให้เรานะครับ จัดให้ด้วย อันนี้ 30 พันยีราฟครับ เอาไว้ห้อย เอาไว้แขวนได้ ตอกตะปูอันเดียวแค่นั้นนะครับ ตอกแขวนได้เลย ราวตากผ้าก็ห้อยได้นะครับ ตัวนี้ไปแขวนได้ นักร้องในเสียงดีๆไปห้อยคอครับ ตัวนี้ สวยครับสวย เราจะปิดท้ายแค่คันนี้นะ เราไม่ไปหลายคันเพราะว่าเราไม่กล้าหน้าด้านไปถามหลายคันให้เขาด่าเอาเนาะ ก็ขอเขาแล้วนะครับ นี่ขอถ่ายเขาแล้วนะครับ แต่ไม่ถ่ายทะเบียนรถนะ ถ่ายแต่ของอย่างเดียว 30 บาทนะครับ รักษาความหิวได้ ไม่ใช่รักษาทุกโรคนะครับ นี่สวยครับสวย นี่ครับ ให้ชมแค่นี้นะ สำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ